ปล่อยใจ EP 2เริ่มแล้ว ทำไมทำหน้างั้นน่ะเธอจะไปปล่อยใจฉันปะเนี่ยเยหลิน มึงเราลืมอะไรรู้ปะ
ลืมอะไร
พัดลม
อุ้ยแล้วขวัญบอกมาว่าพัดลมไดสันให้มา
ให้อยู่เป็นเพื่อนหรือให้อยู่เป็นแฟน ให้อยู่เป็นเพื่อนหรือให้อยู่เป็นแฟนดีครับ อยู่เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนดีครับแนน
เขินนะ
มันชิลมากเลยอะค่ะทุกคนกับวิวเนี้ย ชิลมากพักที่ไม่เหมือนไม่ได้พัก <laughs> เขาทำกิจกรรม ฉันน่ะอยากจะพาเธอไปท่องเที่ยวในรูปแบบของธรรมชาติ ครั้งที่แล้วเราไปแบบธรรมชาติ แล้วก็ยังอยู่ได้อยู่หรูกินสบาย สุขสบายอากาศเลยอะไรเอ่ยวันนี้นะคะ เราจะไปปล่อยใจกันกางเต็นท์
ต้องทำอาหารเองไหม
ทำดิเธอเข้าใจคำว่าเข้าค่ายปะวันนี้นะ
ทำเป็นปะเนี่ย เอาค่ะอีกแล้ว
วันนี้หน้าสวยนะทำเป็นเล่นไปเอ้ยเอ้ย บวมบวมสุดๆเดี๋ยวนี้น่าจะพาทุกคนไปปล่อยใจกันนะคะ EP 2 กับการกางเต็นท์ค่ะ และแล้วตอนนี้เราก็กำลังรอสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือเจขวัญนั่นเองค่ะ เดี๋ยวรอเจขวัญมาก่อนเรานัดกันไว้ตอน 11 โมง ตอนนี้ 11 โมงครึ่งแล้วค่ะ เจขวัญยังไม่มา การไปปล่อยใจครั้งนี้ไปนอนเต็นท์ก็คือต้องมีผ้าห่มและก็มีหมอนนะคะ ไป ซื้อเขาชัยชนะ
มาแซวมาแซวแก๊งเดิม
สาม แกงเดิมแกงปล่อยใจนี่ไงหมอนแล้วผ้าห่ม
เย้
ไปเลยออกเดินทาง
ไปไหนอะ
ไปซื้อกาแฟมึงอยู่
ซื้อกาแฟ
อันนี้ยังอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
ในนี้แหละ
<laughs> ยังไม่ได้ออกไปไหน
ไม่แล้วเรานัดกัน 11 โมงตอนเนี้ยเที่ยง5
เรานัดกันเที่ยงไม่ใช่หรอ
เราได้กัน
11 โมง
เนี่ยหลี
เจ๊ก็กูรอมึงเนี่ยกูสาบมึงไปในคลิปแล้ว มึงเราลืมอะไรรู้ปะ
ลืมอะไร
พัดลม
อุ้ยแล้วขวัญบอกมาว่าพัดลมไดสันให้มา
มึงเราลืมพัดลม
หมูอบ เป็นหมูอบเป็นหมูอบค่ะ
มึงเอาอย่างงี้เดี๋ยวกูแวะซื้อเลย
จะเป็นหมูอบ
มึงละกูอะเห็นพัดลมข้างหน้า
ขอยืมได้ไหม
กูเห็นพัดลมข้างหน้ากูถึงนึกออก
พี่หนูขอยืมได้ไหม
นี่ ที่เรามากางเต็นท์อ่ะเขาเรียกว่าอ่างศิลาเป็นอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนาะหลุดเข้ามาแล้วจากริมถนนปุ๊บดูเจริญรุ่งเรืองอยู่นะพอเลี้ยวเข้าซอยมาเท่านั้นแหละอ้าวภูเขามีป่ามีอะไรมีนู่นมีนั่นมีโน่นดูเป็นธรรมชาติแล้วนะและแล้วเราก็ถึงขอเก็บกล้องก่อนอ่ะและแล้วเราก็ถึงนะคะทุกคนคือดีนะเนี่ย แต่ มีแม่น้ำอยู่ตรงนี้ Let's go วิวสวยนะถ่ายรูปสวยนะมุมนี้อุ้ยมุมนี้ถ่ายรูปสวยเดี๋ยวไปเช็คอินก่อนนะคะทุกคนจริงๆเขาเป็นคาเฟ่ไว้นั่งด้วยจริงๆแล้วว่าเป็นคาเฟ่ไว้ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็จะกางเต็นท์ก็กางตายโอ้ยนู่นไงตรงนู้นไงที่กางเต็นท์
แต่จะนอนด้วยก็ได้ ไหน
ฉันเห็นอยู่ตรงนู้น อ้าวมีเต็นท์มีแอร์เหรอคะ
ใช่กระโจมค่ะ1,200ค่ะ
หนูเปลี่ยนมานอนงี้ได้ไหมหนูอัปเกรดได้ปะคะวันนี้ไงมีแอร์มีเบาะมีอะไร
เดี๋ยวเราต้องทุบ
เธอเราอัปเกรดกันดีกว่าอัปเกรดด่วนค่ะ
เอาสองหลังเลยไหมคะ
สองหลังเลยค่ะอัปเกรดค่ะ
ได้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูแจ้งราคาให้
โอ้ยขอบคุณนะคะเฮ้ยฉันตาดีมากที่ฉันเห็นเธอการปล่อยใจครั้งนี้ของฉันก็จะไม่ลำบากอีกต่อไปเราเต็นท์ที่กูซื้อมาทั้งหมดล่ะก็คือจบแล้วเราก็จะนั่งชิลกันตรงนี้นะคะเราก็มาถ่ายรูปกันมุมนี้นะคะแล้วเราก็อยู่กันตรงนี้ค่ะ กิจกรรมคือถ่ายรูปให้เจนหลินนะคะ พร้อมหรือยัง3 2 1ไปรั่ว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  ก็เนี่ยแหละถ่ายรูปให้ยายหลิน ที่พักที่เนี่ยดีมากเอาจริงตอนแรกเตรียมใจว่าจะมาเตรียมเหนื่อยแหละเตรียมเหนื่อยเตรียมร้อนเตรียมเอือดแต่ว่าไม่เอือดไม่ร้อน
ลมมันเย็นอะที่เนี้ย
ข้างนอกลมเย็นมากเย็นกว่าไอ้ข้างใน ขวัญ ใหญ่กว่าแนน <laughs> ไป
กำลังสอนให้น้องหลินเป็นยูทูบเบอร์นะคะแต่กล้องก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานิดนึงนะทุกคนแต่การปล่อยใจครั้งนี้ของเรานะคะโชคดีที่มีเน็ตแต่ว่าอีกแป๊บนึงจะไม่มีอะไรทำแล้วเพราะว่ากินเล่นเน็ตกินเล่นเน็ตว่างแล้ว
มีคนวางเพลิง
ที่นี่มี
มีคนวางเพลิง ห้ามหายใจเข้า
อ้าวแล้วกูใช้ชีวิตยังไงอะ แล้วกูต้องใช้ชีวิตยังไงเอ่ย
แล้วคือประเด็นอะมีข้าวในปากแล้วห้ามสำลักเดี๋ยวตายจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
โอเค
อันนี้ขอโทษนะเป็นคนแถวบ้านเขาตุยเพราะสำลักอย่างเงี้ยมึง
ขอโทษใคร จริงเหรอ
ก็เลยต้องขอโทษไง feel moment อุทาหรณ์สอนใจนะคือกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบเส้นมันติดอะแล้วเขาไม่กินน้ำในร้านอะเขาวิ่งกลับบ้านไปกินอะแล้วเขาก็ไปตุย
อืม
อันเนี้ยแบบ
ไม่ได้ขำไม่ได้ขำไอสำลักอยู่
มึงเริ่ม
หนูมีคำถาม
ว่า
ไม่ต้องออก
หลังจากเรากินข้าวเสร็จเราทำอะไรต่อเหรอ
ถ่ายรูปเล่นไง
เรา
ทำอะไรอีก
พายเรือ
แดดอย่างเงี้ยถ่ายรูปเล่น
แดดงี้มึงจะพายเรือวีคนี้ของเราค่อนข้างที่จะทรหดอดทนนะคะนี่ สถานที่ที่เรามากันนะคะอันนี้คือเต็นท์ของพี่อีกคนหนึ่งที่เขามาก่อนหน้าเราเขากางเต็นท์ไว้ ธรรมชาติสุดๆค่ะกำลังเมาท์มอยถ่ายคลิปอยู่เจอเลยธรรมชาติมากน้องมา say hello แต่ว่าตอนนี้คือเมาจนไม่รู้จะเมาอะไรกับเพื่อนแล้วอะค่ะทุกคนแดดก็ร้อนร้อนหน้าก็เหือดหมดแล้ว ทำอะไรดี ฉันว่าฉันหาเพื่อนแก้เหงาคนใหม่ดีกว่า ใคร ฉันรู้แล้ว เอางี้นะที่เมื่อกี้นึกออกว่าเราจะหากิจกรรมทำฉันพูดตรงนี้เลยนะยิลิตั้งแต่แนนโสดมานะคะทุกคนแนนจะบอกเลยว่าแนนก็ได้เพื่อนซีเวลาเหงามาคือตอนแรกอะเห็นคนแนะนำเยอะมากฉันก็แบบเอ๊ะมันยังไงจะโปะจะปังหรือเปล่าแบบมันจะมาเซ็กซี่ขยี้หัวใจยั่วๆหรือเปล่ามันบ่ไหวเด้อแล้วพอตั้งแต่ฉันรู้จักแอป
อืม
Vibie แอปนี้นี่ทุกคนสีชมพูรูปกระต่ายแบบนี้นะคะแอป Vibie บอกเลยว่าคลายเหงามีแต่คนน่ารักสุด cute สดๆสวยๆอย่างเราที่ไปเปลี่ยนชุดมารอแล้วนะแต่ไหมเขาไม่เห็นเราหรอกนะเขาเห็นเราแค่คอมเมนต์แต่ว่าเราต้องสวยพร้อมก่อนเอ้ยอะไรยังไงอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดใครเป็นคนขี้เหงาแบบน้องแนนนะคะสดๆสวยๆอย่างเราอะก็เข้าแอป Vibie นี่แอปกระต่ายแบบนี้กดคลิกเข้าไปเลย อุ๊ยน่ารักเห็นไหมน้อง Vibie แล้วอย่างแนนอะก็คือเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วฉันก็เป็นสายเปย์เนาะเราทำงานมาก็คือมาเปย์เขาเพราะว่าเขาน่ารักจริงๆคลายเหงาให้เราเราก็เลยเหมือนตอบแทนเขาไปอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไรเนาะแนนเติม coin เข้าไปแล้วนะคะเข้ามาหน้าแอปใช่ไหมคะเขาก็จะมี coin ต่างๆนานาส่วนตัวแนนก็มี coin โปรไฟล์นี่โชว์เลยตรงหน้าโปรไฟล์นี่ฉันเติมไป 45,000 coin ฉันมันสายเปย์จัดหนักจัดเต็ม
โห แล้วเธอเติมผ่านไหนอะ
วิธีการเติม coin ง่ายมากค่ะอย่างแนนใช้ iPhone ใช่ไหมเวลาเติม coin เข้าไปก็เติมผ่าน Apple ID นะคะ iOS ตรงนั้นไปเลยนะจ๊ะง่ายมากใครใช้ Android ก็เติมผ่าน Android ไปได้เลยค่ะแต่ถ้าอยากเติมเงินคุ้มนะคะก็ติดต่อสังกัดได้เลยแล้วก็เติมเงินกับเขาได้เลยนะคะคือง่ายมากอ่ะนี่เดี๋ยวฉันเข้าสู่ช่วงคลายเหงาเพราะว่านั่งอ่อมนั่งบวมใช้เวลาทิ้งขว้างไปตั้งเยอะไปตามหารักแท้ของเรากันดีกว่าฉันน่ะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมฉันก็เลยจะดูผู้ชาย
ทำอะไรอะ ดูผู้ชาย
อุ้ยมาแล้ว
ปะตอนที่เขาอยู่อ่ะ
เรียกหลินหน่อย
เรียกหลินหน่อยโอ
อุ้ย้
ย
เรียกสิ
หลิน หลินสวัสดีครับ
อุ้ยนี่เลยไปเลย ฉันเขิน
สวัสดีนะเอ้ยขอบคุณครับ
เสียงเมื่อกี้
โห
เอ้ย เขาอยากเป็นมากกว่านั้น เขาอยากเป็นมากกว่านั้นน่ะ
พี่ขวัญสวัสดีนะสวัสดีครับเสียงอ่อนๆพี่ขวัญสวัสดีครับอ่ะเต้นเพลงนี้ให้พี่ขวัญดีกว่านี่
มันเขินนะคะ
อุ้ยเล่นเพลงนี้ให้เจ๊ขวัญ
ดีนะสวัสดีนะครับ
เทรด
ให้เต้นแบบไหนให้ลุกเต้นปะ
เออลุกเลย
เออ ลุกไปเลยแน่จริงก็ลุกสิคะ
ให้เต้นแบบไหนให้ลุกเต้นไหมล่ะ
แน่จริงก็ลุกไปเลย
ว้าว จะให้จ่าเอกไปเลยรัวๆเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วอีไปเลยคูณ10โมโห อ้า
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ NN สวัสดีครับอุ้ย
เรียก ที่รักพอ
ชื่ออะไรอะครับอุ้ยโปรไฟล์น่ารักซะด้วย
ไม่
ให้อภัยก็ได้
เรียกที่รักส
ไปนะเออ
ิ
เรียกที่รักโอ้ยพร้อมครับได้เลยผมเรียกที่รักได้เลยหรือจะให้เรียกอะไรผมก็ยอมเอ้ยเดี๋ยวนะพี่แนนใช่ไหม
ตอนเรียนสวย
พี่แนนน้องพี่นัทนิสาใช่ไหมครับ
เขาจำเธอได้
ใช่ไหมอะ
งับฉันงับก่อนแล้วอย่าไปงับเขางับงับ
แล้ว
โอ้ โอ้โหเป็น VIP หนึ่งห้องผมแล้วที่หนึ่งในใจผมก็ยังว่างอยู่ผมให้พี่เลยแล้วกัน พี่เป็นที่หนึ่งแล้วเอาไปเลย
ขอคนนี้
สวยและรวยมากเท่านั้น
วิอันยองไซโยมาก
ลดล่างไม่ต่อพักก่อนหนูพี่แน
หนูผู้ชาย
นสวัสดีครับ
เฮ้ย เขารู้จักฉัน
สวัสดีค่ะเขา
หมื่น
น่ะ
รู้จัก
กว่า
มาปล่อยใจเหงาๆบอกไปก่อนอย่าเพิ่งส่งดิ
พี่แนนกางเต็นท์เสร็จยังครับ
เออมึง
มีรับคนไปช่วยกาง
ส่งก่อน
โอ้โหมึงเปย์เขาเลยอ่ะ
คุยก่อนโอ้
มึงบอกมาปล่อยใจเหงาๆเลยเนี่ย
ฉันให้เขาเลยฉัน
เปก่อนเป็นไงอะ
เฮ้ยมาถึงก็ปวยดอกไม้เลยสิมาปวยที่ห้องไหมครับ
อุ้ยเขาชวนฉันไปห้อง
สวยๆแบบพี่แนนอ่ะตอนมีคำถามหนึ่งอยากถามพี่แนนอยู่เป็นเพื่อนพี่ได้ไหมให้อยู่เป็นเพื่อนหรือให้อยู่เป็นแฟนให้อยู่เป็นเพื่อนหรือให้อยู่เป็นแฟนดีครับ
มา
อยู่เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนดีครับพี่แนน
เขินนะ
อัลล่า
บอกอยากได้อะไรถามก่อนสิ
อยู่เป็นเพื่อนไม่พอเหรออยู่เป็นแฟนเหรอ
ฉันให้เลย
เรียกอะไรเจ้าแนนได้ไหมเจ้าแนนรู้เปล่า
เจ้า
นี่จะ
ว่าทำไมเรียก baby ไหม baby ครับ baby ครับรู้เปล่าว่าทำไมดาวอ่ะถึงอยู่แค่บนฟ้า
ทำไมครับทำไมครับไม่รู้
มันจะสวยสู้ baby ไม่ได้ไง
เอ้ย ไปเลย
เขินแล้วเนี่ย
เอาไปเลย
เล่นเองเขินเอง
เอาไปเลยซุปเปอร์คาร์โมโห
เนี่ยคิมิโนโตะเอ้ย ไม่ได้เก่งแค่เรื่องหยอดนะครับเรื่องกอดผมก็เก่งนะ
พี่เหลือ11 บาทแล้วน้องต่อพี่หมดตัวแล้ว
ฉันไม่ไหวหรอกพี่สาว
ชื่อน้องแนนหน่อย
สวัสดีทุกคนนะฮะ ยังไงก็ขอเพลงกันได้นะครับ
อี ฉันเตรียมส่งของให้เขาแล้วนะ
น้องแนนครับ
เดี๋ยว
น้องแนนขอเพลงได้นะครับน้องแนน
คูณ10 ไปเลยส่ง นี่
แค่นี้ให้ผู้ชาย10เลยเหรอ
เฮ้ย10ไปแล้ว
เออ
ขอบคุณครับ
ฉันมาสายเปย์อยู่แล้ว
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
เออ
และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี
ดูแลเธอนะ
แค่มีสายลมอยู
ฉัน่เขินอ่ะเหมือนพี่ใจมาร้องเพลงจีบฉันอ่ะ
ก็คือ
มั่งมีสีสุขไปเลยโมโห นี่ท่อนพีคแล้วท่อนพีค
ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ด
เฮ้ยเขาเขินฉัน
ี
เขาร้องจนเขาไม่มีสติร้องแล้วเนี่ย
และเรื่องไหนเธอในใจไม่ม
ใช่ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ี
เชื่อไหมเล่นตั้งแต่พระอาทิตย์ส่องแสง
จริง
ยันพระอาทิตย์หมดไป
อันนี้หมดแสง
อาทิตย์หมดแล้วแสงหมดแล้วอ่ะ
แล้ว เอางี้เพื่อนแก้เหงาคลายเหงา สุดหัวใจของฉันฉันเปย์หมดเนื้อหมดตัวไปหมดละ
ฉันเชื่อ
ฉันเชื่อมืดแล้วค่ะ
เวลาผ่านไปเร็วมากเลยอ่ะเวลามีเพื่อนแก้เหงาอ่ะ
จริงวิ่งว้าวคือตอนเนี้ยไม่มีคนเหลือในแคมป์แล้วนะเขาออกไปหมดแล้วรำคาญ
จริง เหลือแค่เราเขารำคาญเรา
ฉันกรี๊ดจนเสียงฉันแหบแล้วอะเอาเป็นว่าแอป Vibie แอปดีน่ารักถ้าเกิดใครเนี่ยนะคะอยากแก้เหงาก็เข้ามาดูกันได้นะคะมีหลากหลายคนมากหลากหลายสไตล์หลากหลายแนวไม่ต้องมีความเซ็กซี่ไม่ต้องยั่วไม่ต้องอะไรเลยเขาแจกความน่ารักอะ
ขี้อ้อน
ขี้อ้อน
แบบอ้อนๆแบบที่รัก <laughs> ท่านี้อร่อยเลยชอบมากว่าแต่
ฉันเขินเขาอะ
มีน้องไอดีน้องต่อไหมเดี๋ยวฉันจะไปเล่นต่อละ
เดี๋ยวพี่แนนแปะไว้ให้
เดี๋ยวฉันแปะไว้ให้กับทุกคนกับทุก
โอเค
ID เลยว่าแบบคนไหนยังไงนะเผื่อใครอยากจะไปตามบ้างนะคะเพราะวันนี้น้องแนนเปไปสุดหัวใจละฉันกรี๊ดจนหมดคอหมดเสียง ขอกินน้ำก่อนนะทุกคน เผื่อไปแอบคุยกับน้องต่อสองคนต่อ
ส่งให้ฉันเลยเดี๋ยวฉันไปต่อ
เดี๋ยวฉันไปแอบคุยกับเขากัน
เดี๋ยวฉันจะดูต่อขอร้องส่งมาขอร้องฉันจะดูต่อฉันจะเติมเงิน
ฉันกำลังจะเติมเงิน
ไปค่ะ
ไปเลยแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดด้านผิดด้านเดี๋ยวก่อนคลิปก็ต้องถ่ายเรือก็ไอ้อันนี้ก็ต้องพาย เก่งว่ะพายเรืออย่างเงี้ย
เนี่ย
มันชิลมากเลยอะค่ะทุกคน
กับวิวเนี้ย
ชิลมากพักที่ไม่เหมือนไม่ได้พัก <laughs> เขาทำกิจกรรม วันนี้เราปล่อยใจแบบไม่เหงาแล้วว่ะเพื่อนเยอะอะดีใจอะ
เพื่อนเยอะมาก
เพื่อนเยอะอะ
เพื่อนเยอะมาก
ไม่เหงาแล้วว่ะ
No I never love
ไหวไหมกับที่เรานอนเจลิน ผ้าห่มเล็กจริง ปวดหลังแล้วเฮ้ย ยังไม่ทันได้หลับเลยโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศพรุ่งนี้เช้ากันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง Morning ค่ะ Morning ไหมเจลิน เจลินไม่ Morning หรอ
เจ๊แดงกินน้ำหน่อย เสียงมันหายไปไหนหมดเนี่ย ทำแห้งไม่ไหว
ทุกคนอาจจะสงสัยหรือว่าอาจจะไม่ชินนะคะว่าเสียงแนนทำไมมันแห้งขนาดนี้คือแนนอะไป
ร้องไห้
หยุดฉันไม่ได้เศร้าแล้วแนนนะคุยเล่นกับเพื่อนใช่ป่ะวันสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็กรี๊ดหนักมากกรี๊ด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 เสียงก็เลยแหบค่ะเหมือนเล่นกีฬาสีมาค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหน้าดีกว่านี่พกผ้าเน่ามาด้วยเอาจริงๆนะที่นั่นคนหลับง่ายมากไม่ว่าจะนอนที่ไหนยังไงนะคะตอนนี้ผ้านี้ค่ะผ้าเนี้ยมันนุ่มมากนุ่มแบบมากๆเลยอะทำให้บรรเทาทุกๆอย่างได้พอเอาผ้ามาพาดตรงนี้ปุ๊บหลับเลยใครติดผ้านุ่มบ้างนะคะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ วิบรรยากาศตอนเช้าค่ะทุกคนอ้าวพี่ๆเขาเก็บเต็นท์แล้วอะทุกคนเอาจริงข้างนอกเย็นเย็นกว่าข้างใน เป็นประสบการณ์นะคะแนนคิดว่าแนนคงจะได้มานอนเต็นท์แบบเต็นท์จริงๆในภายภาคหน้านะคะทุกคนสักวันหนึ่งเราจะได้นอนเต็นท์แบบเต็นท์จริงๆในทริปปล่อยใจนะคะ เจ๊ขวัญยังไม่ตื่นนะคะทุกคน ตื่น ตื่นเจ้าลูกน้อยตื่น หลินไม่ใช่เพื่อนนะคะทุกคนแต่หลินเป็นลูกนั่นค่ะ
อันนี้จะสระผมด้วยเหรอ
เฮอร์เมร่าแบบรุ่นพกพาเป็นแบบซองก็พกง่ายไงอาบน้ำกลับมาแล้วค่ะ แปลงโฉมแปลงร่างเสร็จแล้วค่ะ วิน่าสวยมากวันนี้ เราเหมือนออกจากบ้าน AF เลยอะทุกคนจบแล้ว
จบแล้วความฝันเอาครั้งนี้
บนทางเดินอยู่บนด้านเคียง <laughs> มาลองว่าบนทางเดินในความฝันนี้ แห่งความฝันนี้อุปสรรค และขวากน้ำ
ไปเอาฟรีเต็นท์
กลับบ้านเฮากลับบ้านเฮาเอาละค่ะทุกคนวันนี้ทริปนี้ปล่อยใจนะคะก็บอกว่าสถานที่ตรงนี้สวยมากใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะนั้นแปะไว้ให้แล้วว่าสถานที่อยู่ตรงไหนยังไงแล้วก็คือแนนรู้สึกว่าการเดินทางมาง่ายมาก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 เพราะว่าแค่ขับรถนะคะออกจากตรงบ้านแนนอยู่ตรงพัฒนาการเนาะแล้วก็ขับมาแถวๆตรงเนี้ยก็คือใช้เวลาเพียงแค่1ชั่วโมงนิดๆเองนะแล้วก็ที่สำคัญรอบนี้นะคะถึงเราจะมากางเต็นท์นะแต่เราก็ไม่เหงาไม่ใช่เพราะว่ามีเพื่อนสาวมากับเรานะคะแต่เพราะเรามีแอป Vibie นี่เพื่อนคลายเหงานะคะไม่ต้องเซ็กซี่ก็สามารถคลายเหงาเราได้นะแล้วทุกคนก็คือน่ารักหมดเลยเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านไปดูแอป Vibie อีกนะคะแอบสารภาพคือต้องดูทุกคืน จะได้ไม่เหงาไงสดๆสวยๆอย่างเรานะคะไม่เหงาแน่นอนถ้าเกิดมีแอป Vibie เป็นเพื่อนคู่ใจนะคะเพื่อนคู่ใจคลายเหงาของเราเองค่ะใครชอบให้แนนทำคลิปปล่อยใจนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แนนนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งนอยกันว่าทำไมบอลลงเยอะนู่นนี่นั่นโน่นคนเรามันต้องเดินเนินชีวิตต่อไปด้วยสปอนนะคะไม่งั้นก็ไม่มีเงินกินไม่มีเงินมาปล่อยใจอะไรแบบนี้แน่นอนนะไปก่อนละบ๊ายบาย